บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คุณชายหนิงกลายเป็นว่ามันเป็นความเข้าใจผิด แต่ตระกูลหนิงของคุณอยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ ทำไมคุณถึงมาที่ดินแดนนรกร้างแห่งนี้ของซีชวนเพื่อครอบครอง หลัวเซียงถามหนิงจือ หนิงจือรู้ว่าหลัวเซียงไม่รู้ความลับของหอคอยปราบอสูร และเขาก็จะไม่บอกดังนั้น เขาจึงยิ้มและพูดว่า แม้ว่าซีชวนจะยากจน แต่ก็มีสภาพแวดล้อมที่ดีทิวทัศน์สวยงาม และไม่มีเสียงดังเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการฝึกฝน นอกจากนี้ยังดีที่หัวหน้าตระกูลกู่และตระกูลหนิงมีสายสัมพันธ์กัน และฉันก็มาเร็วครั้งนี้ ตระกูลกู่มีปัญหา และหัวหน้าตระกูลกู่ถูกฆ่า ฉันสร้างที่นี่ขึ้นมาใหม่เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหลานคนอื่นๆของตระกูลกู่ต้องไร้บ้าน หลัวเซียงหัวเราะออกมาดังลั่นเมื่อได้ยินเช่นนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าพเจ้าไม่คาดคิดว่าคุณชายหนิงจะเป็นคนที่ใจดีขนาดนี้ แต่ซีชวนก็ไม่ได้สงบสุขเหมือนจิงตู ผู้ฝึกฝนสายดำปรากฏตัวขึ้นเป็นครั้งคราว หากพวกเขาทำร้ายคุณชายหนิง มันจะเป็นปัญหามากกว่าประโยชน์ที่ได้รับ คุณชายหนิงเป็นผู้ดีตีนแดง เขาคงไม่สามารถชินกับที่นี่ได้แน่นอน ส่วนเรื่องการสร้างตระกูลกู่ขึ้นมาใหม่นั้น ปล่อยให้ตระกูลหลัวของเราจัดการเถอะ เพราะตระกูลหลัวและตระกูลกู่ของเรามีการแลกเปลี่ยนกันมาหลายร้อยปีแล้ว และเราก็เป็นเพื่อนบ้านที่ไม่ไกลกัน เมื่อหนิงจือได้ยินเช่นนี้ คิ้วของเขาก็ขมวดเข้าหากัน และใบหน้าของเขาก็เย็นชาลง เขาบอกได้ว่าจริงๆแล้วหลัวเซียงต้องการแข่งขันกับเขาเพื่อที่ดินของตระกูลกู่ หากไม่มีหอคอยปราบอสูรหนิงจือก็คงไม่สนใจสถานที่ที่พังทลายแห่งนี้ แต่ตอนนี้ที่หอคอยปราบอสูรมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามหนิงจือก็จะไม่ยอมปล่อยไป คุณหลัวคุณกำลังพยายามแข่งขันกับฉันเพื่อแย่งชิงที่ดินส่วนหนึ่งของตระกูลกู่อยู่ใช่หรือไม่ หนิงจือมีใบหน้าที่เศร้าหมองและมีประกายเย็นชาในดวงตาของเขา คุณชายหนิงหากคุณยังยืนกรานที่จะคิดเช่นนั้น ฉันไม่มีอะไรจะอธิบายคุณอยู่ไกลถึงจิงตู และคุณมาที่ซีชวนเพื่อแข่งขันกับพวกเราเพื่อแย่งชิงดินแดน นั่นไม่ถือว่ารังแกกันเกินไปหน่อยเหรอ หลัวเซียงยอมรับอย่างใจกว้าง ฮึมเจ้าหลัวเซียงอยู่ที่โม่เป่ย และสิ่งที่ฉันทำในซีชวนยังไม่ถึงตาคุณที่จะตัดสินใจ ฉันบอกแล้วว่าฉันจะเข้ามาแทนที่ตระกูลกู่ ถ้าคุณยังไม่มั่นใจก็มาลองดูกันสักตั้งก็ได้ ฉันก็อยากจะรู้ว่าตระกูลหลัวของคุณ หรือว่าตระกูลหนิงของเราแข็งแกร่งกว่ากัน อย่าคิดว่าพวกเราจะกลัวคุณเพียงเพราะเราอยู่ห่างไกลกัน หนิงจือมีสีหน้ามุ่งมั่นเขาตั้งใจที่จะรักษาผืนดินผืนนี้ไว้ และจะไม่ยอมยกให้ใครอีก หลัวเซียงไม่คาดคิดมาก่อนว่าหนิงจือจะมุ่งมั่นที่จะได้ที่ดินผืนนี้อย่างคฤหาสน์ตระกูลกู่มากขนาดนี้ นี่เกินความคาดหมายของเขาไปนิดหน่อย แม้ว่าหลัวเซียงจะโกรธมากตอนนี้แต่คงไม่คุ้มถ้าเขาจะต้องทะเลาะกับตระกูลหนิงเพียงเพื่อตระกูลกู่ที่พังทลาย อย่างไรก็ตามขณะนี้ตระกูลหนิงมีที่มั่นในซีชวนแล้ว การที่ตระกูลหลัวจะขยายอิทธิพลในอนาคตนั้นจะยากยิ่งขึ้นมาก หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งหลัวเซียงก็ยอมประนีประนอมและพูดด้วยรอยยิ้มจางๆ เนื่องจากคุณชายหนิงชอบที่นี่ งั้นเชิญคุณตามสบาย เพียงเพื่อที่ดินผืนนี้ ฉันจะสร้างศัตรูกับคุณชายหนิงได้อย่างไร คุณชายหนิง ถ้าคุณมีเวลาขอเรียนเชิญมาที่บ้านตระกูลหลัวของฉันด้วย ฉันจะปฏิบัติต่อคุณอย่างดีแน่นอน หลัวเซียงไม่รู้ความลับของหอคอยปราบอสูร ดังนั้นเขาจึงประนีประนอมและจากไป ถ้าเขารู้เขาคงติดตามหนิงจือและสู้จนตัวตายอย่างแน่นอน หนิงจือถอนหายใจด้วยความโล่งใจเมื่อเห็นหลัวเซียงจากไป ตามคำกล่าวที่ว่ามังกรที่แข็งแกร่งจะไม่สามารถเอาชนะงูท้องถิ่นได้ หากหลัวเซียงต้องการลงมือทำจริง หนิงจือจะไม่เป็นคู่ต่อสู้ของเขา ยิ่งไปกว่านั้น หากพวกเขาต้องการส่งบุคลากรจากตระกูลหนิง ซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์เพื่อต่อสู้กับตระกูลหลัว ก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าใครจะชนะหรือแพ้ ฉันฝึกฝนมาเป็นเวลานานเท่าไรแล้ว หนิงจือถามคนของเขา คุณชายท่านฝึกมาเกือบครึ่งเดือนแล้ว ผู้ใต้บังคับบัญชาตอบกลับ ครึ่งเดือน หนิงจือแสดงความสุขบนใบหน้า ด้วยความเร็วนี้ฉันจะสามารถไปถึงระดับกึ่งจอมยุทธได้ก่อนสิ้นปีนี้ ฮ่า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 หนิงจือหัวเราะอย่างบ้าคลั่งแล้วสั่งพ่อบ้านจงว่า การก่อสร้างคฤหาสน์จะต้องเร่งขึ้น ที่นี่คือที่ที่ฉันจะอาศัยอยู่ในอนาคต ครับท่าน พ่อบ้านจงพยักหน้า หนิงจือหันหลังกลับและเดินเข้าไปในหอคอยปราบอสูรและเริ่มฝึกฝนอีกครั้ง บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ในขณะนี้เฉินผิงกำลังโดยสารเครื่องบินไปซีชวน ขณะนี้เขาต้องการใช้หอคอยปราบอสูรเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาอย่างรวดเร็ว และพยายามช่วยแม่ของเขาและซูอี้ฉีก่อนตรุษจีน หลังจากผ่านไปราวๆห้าชั่วโมงเครื่องบินก็ลงจอดที่ซีชวนได้สำเร็จ หลังจากขึ้นแท็กซี่แล้วเฉินผิงก็ไปที่คฤหาสน์ตระกูลกู่ คฤหาสน์ของตระกูลกู่ที่เดิมคิดว่าเป็นซากปรักหักพัง ตอนนี้ได้รับการสร้างกำแพงใหม่ และมีเครื่องจักรกำลังส่งเสียงคำรามอยู่ภายในคฤหาสน์ สิ่งนี้ทำให้เฉินผิงสับสนเล็กน้อย ภายในเวลาเพียงไม่กี่วัน เขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนเข้ายึดคฤหาสน์ของตระกูลกู่ เมื่อเฉินผิงเดินไปที่ประตูเขาก็ถูกผู้คุ้มกันหยุดไว้เมื่อเห็นว่าเขาไม่สามารถเข้าประตูได้ เฉินผิงจึงกระโดดข้ามกำแพงไปทันที เฉินผิงวางแผนที่จะไปที่หอคอยปราบอสูรเพื่อดูสถานที่นี้ หากใครต้องการพัฒนาสถานที่แห่งนี้ใหม่ และหากเป็นเพียงนักพัฒนาทั่วไป เฉินผิงวางแผนที่จะจ่ายเงินเพื่อซื้อสถานที่แห่งนี้ เนื่องจากไม่สามารถที่จะยกหอคอยปราบอสูรไปด้วยได้ เขาจึงต้องการทำให้ที่นี่เป็นของเขาเอง เฉินผิงยังวางแผนที่จะเปลี่ยนที่นี่ให้เป็นสำนัก และก่อตั้งนิกายของตัวเองเพื่อแข่งขันกับพันธมิตรบู แม้ว่าเฉินผิงจะมีวังเทียนหลงแต่วังเทียนหลงก็ไม่เหมาะสมที่จะเปิดเผย เฉินผิงสามารถก่อตั้งนิกายใหม่และรวบรวมสาขาต่างๆของวังเทียนหลงเข้าด้วยกันได้ ด้วยวิธีนี้ความแข็งแกร่งของเฉินผิงจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก และด้วยความช่วยเหลือจากความลับของหอคอยปราบอสูรจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะช่วยเหลือแม่ของเขาและซูอี้ฉี ก่อนตรุษจีน เฉินผิงหลีกเลี่ยงคนงานก่อสร้างในคฤหาสน์และเดินไปที่หอคอยปราบอสูร เขาพบปรมาจารย์บูหลายคนใต้หอคอยทันที หลังจากเห็นปรมาจารย์บูเหล่านี้ คิ้วของเฉินผิงก็ขมวดย่นทันใด การปรากฏตัวของปรมาจารย์บูเหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นว่าคฤหาสน์ของตระกูลกู่ไม่ได้รับการพัฒนาใหม่โดยนักพัฒนาธรรมดา แต่ต้องถูกครอบครองโดยนิกายหรือตระกูลใดตระกูลหนึ่ง เฉินผิงหวังว่านิกายหรือตระกูลนี้คงยังไม่ค้นพบความลับของหอคอยปราบอสูร ด้วยวิธีนี้เฉินผิงยังสามารถเจรจากับอีกฝ่ายได้ ในเวลานี้ปรมาจารย์บูหลายคนก็ได้ค้นพบเฉินผิง และหนึ่งในนั้นก็ได้หยุดเฉินผิงทันที คุณเป็นใครทำไมคุณถึงบุกเข้ามาที่นี่ เมื่อเห็นเฉินผิงปรมาจารย์บูหลายคนก็รู้สึกประหม่ามาก เพราะคนธรรมดาทั่วไปคงไม่เข้ามาที่นี่ นี่คือบ้านของฉัน ฉันแค่ต้องการถามว่าพวกคุณเป็นใคร ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่บ้านของฉัน เฉินผิงเอ่ยถามโดยริเริ่ม คำถามของเฉินผิงสร้างความสับสนให้กับปรมาจารย์บูหลายคนโดยตรง พวกเขาไม่รู้ว่าเฉินผิงเป็นใครหลังจากได้ยินสิ่งที่เฉินผิงพูด พวกเขาก็คิดว่าเฉินผิงเป็นสมาชิกอีกคนของตระกูลกู่ที่มาจากแดนไกล ดังนั้นปรมาจารย์บูอูจงผู้พูดจึงกระพริบตาให้คนอื่นๆ และขอให้พวกเขาไปหาพ่อบ้าน ตราบใดที่เราพบพ่อบ้านจงคำอธิบายก็จะง่าย ไม่นานพ่อบ้านจงก็ถูกเรียกตัวมาเมื่อเขาเห็นเฉินผิงเป็นครั้งแรก เขาก็ตกตะลึง ขาเขา ขาเขา พ่อบ้านชี้ไปที่เฉินผิงแล้วรู้สึกกลัวมากจนพูดไม่ออกสักพัก เฉินผิงก็จำพ่อบ้านจงได้เช่นกัน และยกริมฝีปากขึ้นเล็กน้อย ดูเหมือนว่าคุณจะคัดเลือกคนพวกนี้ทั้งหมดเลยเหรอ โคขาเขาคือเฉินผิงเขาคือเฉินผิง ในที่สุดพ่อบ้านจงก็ตะโกนออกมา เมื่อปรมาจารย์บูหลายคนของตระกูลหนิงได้ยินเช่นนี้ ใบหน้าของพวกเขาก็ตกตะลึงทันที และจากนั้นออร่าของพวกเขาก็พุ่งพล่าน และพวกเขาก็แสดงอาวุธออกมา เฉินผิงยื่นมือออกไปและตบหัวของพ่อบ้านแหลกเป็นชิ้นๆ เฉินผิงทำเช่นนี้เพื่อปิดปากพยาน เขารู้ว่าพ่อบ้านจง ซึ่งเป็นคนรับใช้คนเก่าของตระกูลกู่ ต้องรู้ความลับของหอคอยปราบอสูร แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าพ่อบ้านคนนี้ได้เปิดเผยความลับของหอคอยปราบอสูรหรือไม่ ก็ยังต้องฆ่าเขาก่อน แกกล้าฆ่าคนจากตระกูลหนิงของฉัน แกสมควรตาย ปรมาจารย์บูกล่าวด้วยสีหน้าดุร้าย พวกแกมาจากตระกูลหนิงแห่งจิงตูใช่ไหม เฉินผิงขมวดคิ้ว เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีใครสักคนจากตระกูลหนิงจะมาที่นี่ แต่เมื่อเขาคิดถึงเรื่องที่หนิงจือและกูข่ายหยวนต้องการฆ่าเขาบนเกาะซัวหลงก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่ใครสักคนจากตระกูลหนิงจะมาที่นี่ บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ในเมื่อรู้ว่าพวกเราเป็นคนจากตระกูลหนิง ทำไมแกถึงไม่ยอมแพ้เพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดทางกายล่ะ ปรมาจารย์บูดุเฉินผิง ฮึ่มฉันกำลังจะฆ่าคนจากตระกูลหนิงของแก ทำไมฉันต้องยอมแพ้ ยังไงซะวันนี้สวรรค์พวกแกคงไม่ได้ไปหรอก แต่กลับตกนรกต่างหาก เฉินผิงพูดแล้วก้าวไปข้างหน้าและตบอูจงที่กำลังพูดอยู่ ก่อนที่อีกฝ่ายจะตอบสนองได้ เขาก็รู้สึกถึงแรงอันมหาศาลที่พุ่งเข้ามาหาเขา และเขาก็บินถอยหลังไป หน้าอกของเขายุบลงตาของเขาเบิกกว้าง และเขาไม่หายใจอีกต่อไป ปรมาจารย์บูที่เหลือไม่กี่คนของตระกูลหนิงต่างก็ตกตะลึง แก หยุดนะ อย่ามาสร้างความวุ่นวายที่นี่ หลายๆคนรู้สึกกลัวทันใด เฉินผิงหัวเราะเยาะและกล่าวว่า แล้วทำไมฉันต้องฟังแกด้วยวะ หลังจากพูดจบร่างของเฉินผิงก็หายไปในพริบตา จากนั้นก็ได้ยินเสียงกรีดร้องหลายครั้ง ปรมาจารย์บูหลายคนไม่อาจต้านทานการเคลื่อนไหวเดียวของเฉินผิงได้ เมื่อมองดูการเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าของคนของตระกูลหนิง เฉินผิงก็ยิ้ม เขาพบว่าเขาเริ่มมีความชำนาญมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในด้านความแข็งแกร่งและประสบการณ์การต่อสู้ ตราบใดที่เขาฝึกฝนอย่างหนักก็ควรมีความหวังว่าเขาสามารถช่วยแม่ของเขาและซูอี้ฉีได้ก่อนตรุษจีน เฉินผิงเดินเข้าไปในหอคอยปราบอสูร เหยียบย่ำศพของปรมาจารย์บูหลายคนของตระกูลหนิง ทันทีที่เขาเข้าไปในหอคอยปราบอสูร เฉินผิงก็รู้สึกราวกับว่าเขากำลังแช่อยู่ในบ่อน้ำพุร้อน สบายตัวอย่างยิ่ง ขณะนี้บนชั้นสามของหอคอยหนิง จือกำลังนั่งขัดสมาธิดูดซับชี่ทิพย์ภายในหอคอยปราบอสูร ความแข็งแกร่งของหนิงจือกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะที่หนิงจือกำลังจมอยู่กับการฝึกฝน จู่ๆก็มีรัศมีอันตรายพุ่งเข้าหาเขา จู่ๆหนิงจือก็ลืมตาขึ้นและจ้องมองไปที่บันไดตรงหน้าเขา กึก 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 มีเสียงฝีเท้าอยู่บนบันไดทำให้หนิงจือขมวดคิ้ว เขาได้เตือนลูกน้องของเขาไว้แล้วว่าไม่ให้ใครเข้ามา แต่ตอนนี้มีคนเข้ามาในหอคอยปราบอสูร ซึ่งทำให้หนิงจือรู้สึกแปลกๆมาก ใครวะ หนิงจือตะโกนเสียงดังไปทางบันได แต่ไม่มีใครตอบสนองต่อเขาและเสียงฝีเท้ายังคงได้ยินชัดเจน จู่ๆหนิงจือก็ลุกขึ้นยืนคิ้วของเขาขมวดลึกมากขึ้น หากใครบุกเข้ามาในหอคอยลูกน้องของเขาจะต้องหยุดอีกฝ่ายได้อย่างแน่นอน ใครเล่าจะสามารถฝ่าการขัดขวางของปรมาจารย์บูอู่จงได้ แม้ว่าเขาจะสามารถฝ่าทะลุเข้ามาได้ ก็ยังคงมีเสียงการต่อสู้แต่หนิงจือกลับไม่ได้ยินเสียงใดๆเลย หนิงจือเริ่มรู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อย ในพื้นที่นี้คนเดียวที่สามารถกำจัดคนของเขาอย่างเงียบๆได้ แล้วเข้าสู่หอคอยปราบอสูรได้ก็คงจะเป็นตระกูลหลัวเท่านั้น เป็นไปได้ไหมว่าหลัวเซียงกลับมาแล้ว หนิงจือสงสัยว่าหลัวเซียงไม่ได้ออกไปจริงๆ แต่กำลังมองหาโอกาสที่จะฆ่าเขา ตราบใดที่เขาฆ่าพยานหนิงจือก็จะไม่มีโอกาสแจ้งให้ตระกูลหนิงทราบ และเป็นไปไม่ได้ที่ตระกูลหนิงจะสงสัยตระกูลหลัว เมื่อนึกถึงเรื่องนี้หนิงจือก็มองไปรอบๆหอคอยเพื่อหาโอกาสหลบหนี อย่างไรก็ตามหอคอยปราบอสูรมีทางออก เพียงทางเดียวคือประตูหลักไม่สามารถออกจากทางอื่นได้ หนิงจือกัดฟันแน่นดวงตาของเขาเป็นประกายเย็นชาขณะจ้องมองไปที่บันได ไม่นานก็มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นเมื่อหนิงจือเห็นว่าเป็นใครเขาก็ตกตะลึง เป็นแกนี่เอง หนิงจือถามเฉินผิงด้วยตาเบิกกว้าง แน่นอนว่าเป็นฉันแล้วแกคิดว่าเป็นใครล่ะ เฉินผิงยิ้ม ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันกำลังมองหาแกพอดีแต่ฉันนึกไม่ถึงว่าแกจะแสดงตัวตนให้ฉันเห็น หนิงจือหัวเราะขึ้นมาทันใด ขณะนี้เขาไปถึงจุดสูงสุดของอู่จงแล้ว และไม่จำเป็นต้องกลัวเฉินผิงอีกต่อไป อย่างไรก็ตามหนิงจือไม่รู้ว่าความแข็งแกร่งของเฉินผิงในปัจจุบัน และไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว และหนิงจือก็ไม่รู้เช่นกันว่าเฉินผิงได้ฆ่ากัวเว่ยแล้ว ดูเหมือนว่าแกจะมั่นใจในตัวเองมากเลยนะ เฉินผิงถามอย่างสบายๆเมื่อเขาเห็นหนิงจือหัวเราะอย่างไม่สนใจ